ทำไมรู้ไหมคะถึงเรียกว่ามัน ฝรั่ง เพราะว่ามันเนี่ยค่ะพูดภาษาไทยไม่ได้ มันพูดได้แต่ภาษาฝรั่งค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นไหมไม่ตาไม่ตา
แต่ถ้าพูดภาษาฝรั่งมันจะตอบไหมลูก
Hello Hey
เด็กจิ๋วเชฟโอ้ยเด็กจิ๋วเชฟนี่ทำอะไรคะ
อุ้ย
วันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมา ทำไข่เจียวค่ะไข่ทอด
ไม่ใช่ค่ะ มันฝรั่งสไปรัล มันฝรั่งแต่เป็นทอดแล้วก็เป็นสไปรัลอย่างนี้
นี่ไงมันฝรั่ง
ใช่มันฝรั่งเค็มแล้วเดี๋ยวนะคะ
อันนี้เหรอมันของจริง
เดี๋ยวน้องพิมพ์วันนี้น้องพิมพ์จะโชว์ฝีมือเองเลยนะคะเพราะคุณแม่ไม่สบายเดี๋ยวคุณแม่จะไปนอนอะไรคะ
ไม่เห็นเหมือนสกุชชี่มันเลย
ดูกินเพลิดเพลินมากคุณแม่ไม่เหมือนไม่สบายเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นมันฝรั่งนะคะ ถ้าต้องเอาไปต้มก่อนค่ะ ถ้าใครไม่อยากต้มก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟก็เอาไป ติ้งค่ะ อืดจืด
โอ้ยอันนี้ไม่ไมโครเวฟ
อืดจริง
เรียกเชฟรูปแบบใหม่ครับมันมั่วซั่วไงมันเฮ้ยตะกร้าไม่เอาเด็กจิ๋วตะกร้าออกมา นี่ใส่จานนี่ค่ะไก่เก็บจานไว้ค่ะ
เราต้องซ่อมจิ้มก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิด
อ๋อต้องมาจิ้มมันฝรั่งก่อน
นี่ ไข่สองฟองค่ะ อู เวก
โอเค เก่งเยี่ยม
มันบอกป่วยไงฮะ
ต้องกลัวเขาติดเขาตอกแล้วเขาที่แล้วหลุดออกไป เดี๋ยวต้องมาดูนิดนึงค่ะ โอ้โหกุมขมับเลยเหรอคะ กุมขมับ
เราก็วางทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็ทำอะไรก็ได้ของเราค่ะ
เฮ้ยเสียดายจิ๋วอย่าทิ้งเลย
วางพักไว้
บ๊ายบายอยากเรียนเด็กจิ๋ว
ทำไมมันเหนื่อยอะฮะ
ใช่
กินได้ไหม
ได้บางคนก็กินไข่ดิบได้
ไอ้
แช่ไมโครเวฟไป10 นาทีนะคะกว่าจะสุกนะคะทะลุแสดงว่าสุกค่ะแสดงว่าสุก
อืมเธอรู้ไงคะ
ทุกลูกเลย คือมันไปได้นิ่มไงค่ะ
อืม
ลูกนี้มันยังไม่ค่อยสุก
เอาจริงเหรอคะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ชอบต่อไหมคะ
ไม่ค่ะมันสุกทุกลูกแล้วค่ะแล้วก็ ต้องไปปอกเปลือกนะคะ เด็กจิ๋วอันนี้เด็กจิ๋วให้ไก่บอกให้ค่ะนี่ค่ะ เพราะว่ามันร้อนเกินค่ะเดี๋ยวลวกมือเด็กจิ๋วบดค่ะ บดใช้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเด็กจิ๋วช่วยกันกับอีกไก่ในการบดค่ะใส่นมสดค่ะแต่วันนี้นะคะ เรามีแต่นมเจนไอที่บ้านค่ะ เราเลยใช้นมเจนไอในการผสมนะคะ หมดนี่เลยนะคะ ใส่ไข่อันที่เราตอกไว้2 ฟองนะคะ ที่เด็กจิ๋วไม่ทำกระเด็นแล้วค่ะ ภูมิใจมากค่ะเด็กจิ๋วไม่ทำกระเด็น
ป้าเคยทำมันบดบ่อยๆลูกแต่ไม่ใส่ไข่ มันบดใส่นมใส่วิปครีมใส่ มันชีส
เนยชีส
นี่มันบดจริงมันทำได้หลายสูตรมากนะใส่พวกผลไม้ก็อร่อยใส่จริงๆใส่สับปะรดใส่
ฮะ เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยป้าเคยใส่ทุเรียนไหม
ทุเรียนไม่เคย
ต่อไปนะคะเราต้องใส่เกลือค่ะเกลือเกลือเค็มเค็มปิ๊ดปีปิ๊ดตี แค่นี้พอค่ะให้มันเค็มนิดหน่อยพอเพราะตัวมันนี่ก็เค็มอยู่แล้วใช่ไหม
มันไม่เค็มมันหวานครับลูก
มันหวานในสูตรนะคะที่ดูมาค่ะเขาต้องใส่ชีสด้วยค่ะแต่เด็กจิ๋วไม่กินชีสก็เลยไม่ต้องใส่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปที่แคมูลบอกว่าจะทำเป็นสไปรัลค่ะนั่นนะคะ ต้องเอาอันนี้ค่ะใส่แล้วก็บีบบีบบีบให้เป็นรูปสไปรัลแล้วก็สามารถทำรูปอะไรก็ได้ตามที่ชอบเราเลย
เหรอ <laughs> อ่า ใส่ถุงบีบค่ะถุงบีบเหมือนขนมญี่ปุ่นทำเองนะแบบนี้นะใช่ไหม
ใส่ถุงบีบ แต่ถุงนั้นมันเล็กกว่า
อืม
แล้วช้อนก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยใช่ไหมไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริงนี่นะคะก็จะเป็น เรามัดนะคะเป็นแบบนี้นะคะหนังยางตรงจุกมันนะคะแล้วเราเดี๋ยวเอากรรไกรตัดชึบแล้วก็บีบเป็นรูปต่างๆได้เลย
ว้า
วันนี้แคมูลไม่สบายอยู่นะคะเลยให้ไก่มาช่วยทอดให้ค่ะจะได้ไม่ต้องลวกเด็กค่ะ
ไม่รู้ทำอะไรครับ
แต่ว่าลูกให้ไก่ดูว่าต้องใช้ยังไง
หืม เฮ้ยมันไม่ได้ทำเป็นรูปละเอียดขนาดนั้นได้มันเด็กจิ๋ว
จิ๋วก็ขอเป็นรูปหัวใจด้วยนะ ใส่เข้า
ไม่ฟูแล้วเด็กจิ๋ว
แค่เสร็จแล้วนะคะเด็กจิ๋วไม่จิ้มซอสมะเขือเทศค่ะป๊าป๊า
ในหัวใจของเด็กจิ๋วอยู่ไหนคะ
ไม่ได้ค่ะอีไก่บอก
มันทอดแล้วมันก็แตกนะ อร่อยไหม อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายปกติใช่ไหมคะ โอ้ยหล่นค่ะเราว่าเหมือนงูอ่ะลูก
เออใช่
เหมือนงูเนาะ เฟรนช์ฟรายงูกันนะ
เป็นไฟงู อุ้ยอร่อยมากอ่ะลองไปทำกันไหมคะดีจริงๆค่ะ เขาจะมาต้อนรับแคมูลมากินอาหารของเราค่ะเด็กจิ๋วทำเองค่ะ
อุ้ย
แคมูลตื่นแล้วเหรอ
ปวดหัวมากๆค่ะอุ้ยมันนี่ฮะเดี๋ยว
แคมูลถ้ากินให้ยิ่งปวดหัวนะ
ทำไมอะคะ
เปล่าพูดเล่น
ทำไมไม่ทำให้มันเป็นสไปรัลอย่างนี้เลยอะคะ
เนี่ยอ๋อเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
เด็กจิ๋วบอกแคมูลสิคะ
เป็น
จะไปหนอน
ตัวหนอนเหรออุ้ย
งูเป็นงูแล้ว เป็นไง
อืมใช้ได้ค่ะอร่อยดี
อร่อยดี
กรอบเลยใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะลาไปก่อนครับลูก
บ๊ายบายลากันนะคะอย่าลืม subscribe
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์บ๊ายบาย
กดแชร์ไปทำหน้าเศร้าอ่ะ